สวัสดีครับ ผมธงชัยบุรีรัมย์นะครับ คลิปนี้นะฮะจะพามาชมสวนธงชัยไม้พารวยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ บอนกระดาษด่างแล้วก็ หูช้างด่างเหลืองแล้วก็เพชรเจ็ดสีนะครับ ก็มี ไม้กระแสไม้ด่างหลายๆตัวนะฮะที่มีอยู่ในสวนนะครับ เดี๋ยวก็ จะพาชมนะครับนะฮะ ตามมาเลยครับ นะครับ อันนี้เป็น บอนกระดาษด่างนะครับ ต้นแรกนะครับ คือบอนกระดาษด่างนะครับ ต้นนี้ นะครับ มี ความสวยนะครับ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาอยู่นะฮะ ใบนี้รู้สึกว่าจะด่างไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า ตอนนี้เขามีแทงหลอดใหม่นะครับ แทงหลอดใหม่ขึ้นมาอยู่นะครับ นี่นะฮะ ภาพจะ หลอดใหม่มาดีเลยนะฮะ ดูครับ โอ้โห หลอดนี้ ภาพจะเบลอนิดนึง พรุ่งนี้น่าจะเห็น พรุ่งนี้น่าจะขึ้นมาอีกพอสมควร อีกวันหนึ่งก็น่าจะกลางใบนะครับ ก็จะได้เห็นฟอร์มว่าสวยขนาดไหน แต่เท่าที่ดูแล้ว ก็สวยนะ เห็นแค่นี้ก็มาดีแล้ว สวยเลยแหละครับ อันนี้เป็นบอนกระดาษด่างนะครับ ดูนะครับ เขา ต้นเขาก็ด่างนะครับ ด่างขึ้นมาในก้านเลย ด่างขึ้นมาในก้านเลยนะครับ นะครับ พอดีผมตัดใบเขาออกไปนะครับ ก็จะเหลือ2ใบแล้วก็แทงขึ้นมาอีก1หลอดนะครับ ต้นนี้ผมปลูกมาประมาณ3เดือนแล้วนะครับ จริงบอนกระดาษก็เป็นพืชที่ปลูกง่ายเลี้ยงง่ายนะครับ อยู่ในร่มนะฮะ ก็มีโดนแดดล่ำไรช่วงเช้านะครับ ก็มีโดนแดดบ้างนะครับ ผมไม่ได้เลี้ยงแดดร้อยนะฮะ จริงๆเขาก็บางคนเขาก็ เลี้ยงใส่แดดร้อยเลยนะครับ ก็ไม่เป็นไรก็ไม่ตายนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าสถานที่ ของแต่ละคนนะครับ แล้วก็แต่ละคนเขาจะเลี้ยงยังไงครับ นะครับ นี่นะฮะ จะดูตรงนี้ ผมก็จะดูประมาณนี้นะครับว่ามัน มาชิดตรงนี้ใบ นะฮะ สวยครับ อ่ะต้นที่2นะครับ ผมพาไปดู หูช้างด่างเหลืองนะครับ ตอนนี้เขาเรียกว่าหูช้างด่างเหลืองนะครับ นะฮะดูตัวบนก่อน ต้นนี้ นะครับผมซื้อมาน่าจะเดือนหนึ่งแล้วแต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาเลี้ยงเจ้าของเดิมเขาเลี้ยงมานานแค่ไหนนะครับ ผมซื้อมาก็ตอนซื้อมามีอยู่3ใบแล้วก็ลูก เล็กๆอีก4ต้นนะฮะ ผมก็ได้เอาแยกลูกเขาออกไปแล้ว นะครับลักษณะ ของหูช้างด่างเหลืองนะครับเนี่ยดู ผมจะดูตรงนี้นะครับดูลักษณะใบแล้วก็ตรงนี้เขาจะไม่ชิดมาเหมือนบอนกระดาษนะครับ เขาจะยื่นออกมาแล้วก็บางคนก็เรียกว่างานะครับตรงนี้เขาจะเรียกว่างานะฮะ นี่ครับอันนี้เป็นใบใหม่เพิ่งจะกลางวันนี้นะครับ ด่างเหลืองนะครับถ้าเป็นด่างขาวนี่โหแพงมากนะครับ แต่ด่างเหลืองนี่ก็ถือว่าราคาสูงนะครับตอนนี้ก็ คนที่เขามีอยู่ก็ไม่ค่อยจะขายกันนะส่วนใหญ่ก็มีแต่เก็บเลี้ยงไว้โตเลี้ยงไว้ ดูอย่างผมซื้อมาผมก็ ยังไม่ขายนะผมก็รู้สึกว่าชอบนะซื้อมา เดือนที่แล้วนะซื้อมาในราคา 28,000 เลยนะฮะ 28,000 บาทเลยนะครับต้นนี้ <laughs> ก็ไม่เสียใจนะที่ซื้อมาแล้วดีใจด้วยครับที่ได้เขามารู้สึกว่าชอบนะครับ สวยน่ารัก ดูทุกวันครับ นี่ นะครับ ก็ เลี้ยงไปเรื่อยๆครับชอบ นะครับคนถาม ราคาหลายคนครับต้นนี้ นะครับเราก็ ผมก็ยังไม่ได้เปิดราคานะครับต้นนี้ก็จะรอลูกรอหน่อของเขาออกก่อนนะครับ นะฮะถ้ามีหน่อแทงขึ้นมามีไข่นะครับเดี๋ยวจะแบ่ง นะครับแบ่ง ในราคาที่ พอซื้อได้นะครับ อีกทีหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมจะ ลงคลิปเรื่อยๆนะครับก็ติดตามแล้วกันนะครับว่า เมื่อไหร่มีลูกอะไรไงเดี๋ยวผมจะลงให้ดูนะครับอันนี้เป็น บอนหูช้างด่างเหลืองนะครับสวย ฮะแข็งแรงนะครับ แต่ตัวด่างขาวผมยังไม่มีนะครับเพราะว่าราคา ด่างขาวถ้าไซส์นี้นี่ไม่ต่ำกว่า 200,000 นะครับ ถ้าขนาดนี้เนี่ยราคาไม่ต่ำกว่า 200,000 แน่นอนครับถ้าเป็นหูช้างด่างขาว อ่ะต่อไป นะครับ พามาดูเพชรเจ็ดสี นะครับเพชรเจ็ดสีนี่มีอยู่ต้นเดียวนะครับมัน ไม่แน่ใจว่า เป็นอะไรนะครับทำไมมันใบมันหงิกๆอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวต้องไปดูอีกทีหนึ่งว่าเป็นที่ดินหรือเป็นที่ น้ำหรือเป็นที่อะไรนะครับ ตัวเพชรเจ็ดสีเนี่ยนะฮะก้านเขาจะเหลืองๆนะครับเขาก็จะมีลักษณะของเขาแตกต่างออกไปนะครับ จริงก็สวยนะของบางคนเนี่ยผมเห็นของเพื่อนเพื่อนในเฟซนี่โอ้โหออกทองเลยนะครับ ก้านทองใบทองเลยครับแต่เป็นเพชรเจ็ดสีนะ ต้นนี้ก็ไม่ค่อยมีคนขายนะ ไม่ค่อยได้เจอเหมือนกันผมก็ ดูอยู่นะครับเห็นในกลุ่มก็ไม่ค่อยมีคนจะขายเท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็เก็บ นะครับก็เก็บไว้โชว์ไว้เลี้ยงดูนะฮะ เป็นไม้ที่สวยนะครับในความคิดผมว่าสวยนะเพชรเจ็ดสี นะครับแต่ ก็มีหลอดใหม่มาก็ยังเขียวเลยนะ <laughs> ไม่ด่างเลยนะครับแต่ว่าไอ้ใบแรกๆก็มีด่างนิดๆอยู่นะครับ นะฮะ ก็มีด่างอยู่นะครับแต่ก็เป็นเสน่ห์ของเขาของเพชรเจ็ดสีนะครับ นี่นะฮะ ก็เดี๋ยวจะรอ ให้เขาโตก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะ รื้อไข่ขึ้นมานะครับรื้อไข่ขึ้นมาเพาะแล้วก็จะเป็นลูกเล็กๆเดี๋ยวก็จะแบ่งราคานะครับ ขายในราคาแบ่งนะครับเดี๋ยวจะลงเป็นคลิปไปใน YouTube นะครับในช่องเผื่อใครชอบยังไงก็เดี๋ยวค่อยทักไลน์หรือโทรมาถามผมก็ได้นะครับ นะตอนนี้ผมก็จะ ลงไว้เรื่อยๆนะครับว่าในสวนเรามีไม้อะไรมั่งนะครับ ให้ดูจริงไม้มีเยอะนะครับแต่ยังไม่ค่อยว่างที่จะลงให้ชมสักเท่าไหร่นะครับ นะฮะ แล้วอีกอย่างหนึ่งผมก็เพิ่งเข้ามาวงการไม้ กระแสได้ไม่กี่เดือนเลยนะครับ ยังไม่นานก็เลยยังมีไม้ที่จะแบ่งปัน พวกเราไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ อ่ะต่อไปนะครับ ก็มาดู อันนี้ต่อนะครับอันนี้เป็นบอนกระดาษด่างที่ผม เพาะไว้แล้วก็ลงในเข่งนะครับอันนี้ก็รอให้เขาโตก่อนนะครับ3ใบนะฮะ ก็ด่างทั้ง3ใบนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็ใบที่3นะครับใบที่3ก็ กำลังจะกางนะครับสวยครับ อันนี้ก็ประมาณ ไม่ถึงเดือนนะอันนี้ไม่ถึงเดือนจากที่เพาะมานะครับ อันนี้ นะครับต้นเล็ก อันนี้ก็เป็น หูช้างด่างเหลืองเหมือนกันนะครับเพาะจากไข่อันนี้จะเพาะจากไข่เพาะเองนะครับก็ ต้นนี้พอดีผมซื้อไข่ ในกลุ่มมานะครับกลุ่มบอนกระดาษใน Facebook นะฮะ ใบนี้ผมซื้อมา 1,600 นะครับ นะฮะ ก็ เอามาเพาะนะครับก็10 วันนะครับเขาโผล่ขึ้นมาเป็นหน่อแทงขึ้นมานะครับ ซึ่งขั้นตอนการเพาะเนี่ยผมก็ลงเป็นคลิปไว้อยู่นะครับว่าเพาะยังไงนะครับนี่เลยนะฮะ เพาะแล้วก็ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ สวยนะครับใบที่หนึ่งนี่ใหญ่เลยฮะดูนะครับใบหนึ่งใบแรกนี่ใหญ่ ด่างมาเลยฮะด่างเหลืองชัด นะครับ ใบที่สองนะครับเป็นหลอดกำลังจะกางพวกนี้น่าจะกางใบ พรุ่งนี้น่าจะกางใบเห็นนะครับ นะฮะอันนี้ก็ ตั้งใจเลี้ยงไว้ก่อนนะครับให้มันโตก่อนนะครับ นะฮะ อันนี้คือ หูช้างด่างเหลืองต้นที่2นะครับตัวนี้ก็ตั้งใจให้เขาโตก่อนนะครับถึงจะขายนะฮะ แล้วก็ ไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับอันนี้ผมตั้งใจเลยหูช้างด่างเหลืองเหมือนกัน อันนี้เป็นลูกของต้นใหญ่ที่ผมซื้อมาตอนแรกนะฮะ อันนี้จะทำเป็นแม่พันธุ์ต้นที่2เลยนะฮะเพราะว่ารู้สึกว่าแข็งแรง นะผมเอาลงท่อเลย ตอนที่เอาลงใหม่ๆนี่เขามีอยู่2ใบเองนะครับ นี่ อันนี้เจอแดดร้อยเลยนะครับแต่ว่าช่วงนี้ ต้นบัวบังนะครับ บังแดดให้ จริงถ้าไม่มีต้นบัวนี้ก็โดนแดดร้อยเลยนะฮะ สวยครับเนี่ย ไซส์นี้ก็ถ้าเขาขายกันก็หลายพันนะครับหลายพันอยู่ แต่ต้นนี้ผมยังไม่ได้เปิดราคานะครับ ก็ให้ชมนะครับ ให้ชมตระกูลบอนก่อนนะครับนี่ก็ด่างเหลืองนะฮะหูช้างด่างเหลืองอีกต้นหนึ่งนะครับ นะฮะ อุ้ย นะครับคลิปนี้ก็นะครับ คลิปนี้ก็ให้ชม พวกตระกูลบอนก่อนนะครับเดี๋ยวจะลงคลิปต่อไปให้ชมพวก กล้วยด่างนะครับพวกกล้วยพวกเงินไหลมาพวกยังมีไม้กระแสไม้หลักเยอะอยู่นะครับที่ว่าไม่ค่อยได้โพสต์ลงนะครับ เพราะว่าบางต้นก็อยู่ในขั้นตอนของการขยายพันธุ์ดูแลรักษาอยู่นะครับก็เลย ยังไม่อยากจะจับหรือไม่อยากจะเคลื่อนย้ายเขาเท่าไหร่นะฮะ นะครับก็นะครับประมาณนี้ครับ อันนี้อยู่ด้านหน้านะครับด้านหน้าสวนของเรานะครับก็จะมีไม้ประมาณนี้ที่เหตุผลที่มาวางตรงนี้อากาศมันค่อนข้างถ่ายเทได้สะดวก แล้วไม้มันจะโตไวนะฮะผมก็เลย ยกมาวางนี่เลยนะครับอันนี้เป็น เสริมไปอีกหน่อยแล้วกันอันนี้เป็น กล้วยฟลอริดานะครับ ปลูกได้2 อาทิตย์แล้วนะครับซื้อเข้ามาเหมือนกันนะฮะ ก็ตอนนี้ก็รอหน่ออยู่นะครับ เดี๋ยวตัวนี้ผมมาให้ชมอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยว พอดีลูกค้ามานะครับคลิปนี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณและก็ สวัสดีครับ